สวัสดีค่ะทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงวันที่ 21-27 เมษายน ปี 2568 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างในรอบสัปดาห์นี้นะคะและที่สำคัญท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่มารับฟังกันได้เลยค่ะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเอาละค่ะเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวลัคนาและชาวราศีกุมในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการงานนะคะท่านใดที่ตั้งใจอยากจะทำอะไรก็ตามท่านจะได้ลงมือทำค่ะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีกุมนะคะถ้าท่านใดกำลังเดินทางเพื่อติดต่อธุระสำคัญจะสำเร็จถามว่ามีอุปสรรคไหมอุปสรรคมีตามปกติค่ะแต่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเป็นอุปสรรคและปัญหาที่แก้ไขได้ไวเพราะว่าเป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชินเป็นปัญหาที่ท่านนั้นแก้ไขเป็นประจำอยู่แล้วนั่นเองนะคะมีข่าวดีๆในเรื่องของการงานมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆหากที่ผ่านมานะคะท่านนั้นค่อนข้างที่จะอึดอัดมีปัญหาในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่าน มีความสุขกับการทำงานมากขึ้น ได้รับสิ่งดีๆจากการ พูดคุยเจรจาต่อรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามและที่สำคัญท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะเป็นสัปดาห์ที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่นิ่งนะคะจะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาและการพูดคุยบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่อง งานใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นสัปดาห์ที่เหมาะแก่การกระตุ้นยอดขายและส่งเสริมการขายนะคะหากท่านมีความคิดอะไรก็ตามที่ท่านคิดว่าทำลงไปถ้าท่านทำแล้วลูกค้าจะให้ความสนใจร้านค้าของท่านหรือว่าจะให้ความสนใจสินค้าที่ท่านขายอยู่ให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะอย่าประมาทคู่แข่งเพราะว่าสัปดาห์นี้คู่แข่งเองก็พยายามที่จะขายแข่งกับท่านพยายามที่จะจัดโปรเจกต์จัดโปรโมชั่นที่ ไม่เหมือนกับท่านนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเขามาแบบนี้ท่านจะไปแบบนั้นคือพูดง่าย สนุกสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย และจะมีข่าวดีๆในเรื่องการค้าขายด้วยนะคะมีดวงได้ออเดอร์รายใหม่ด้วยนะมีดวงได้ออเดอร์ใหม่อาจจะได้จากลูกค้ารายใหม่หรือว่าอาจจะเป็นการได้ออเดอร์เพิ่มจากลูกค้ารายเก่ามีข่าวดีจากทางไกลท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติท่านใดที่ติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะอาจจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อมาขายไปทำธุรกิจกับชาวต่างชาติในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ท่านใดที่กำลังไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจ นะคะอาจจะเป็นกับคู่กรณีในรอบสัปดาห์นี้ ท่านจะทำสำเร็จนะคะตัวชาวลัคนาและชาวราศีกุมท่านค่อนข้างที่จะเก่ง ไหวพริบดีมีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีเหนือสิ่งอื่นใดท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนหนุนหลังอยู่เบื้องหลังนะคะส่งผลให้ท่านจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะ ทำให้ท่านหนักอกหนักใจในช่วงที่ผ่านมานะคะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการพูดคุยการเดินทางก็จะประสบความสำเร็จ โอกาสดีๆในเรื่องของการงานจะเข้ามาหาท่านใดที่ทำงาน ประจำนะคะท่านจะได้รับโอกาสดีๆได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่และที่สำคัญ ในช่วงสัปดาห์นี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาอะไรก็ตามที่ท่านสามารถทำได้ให้ท่านเริ่มลงมือทำนะคะทำได้เลยอย่าปล่อยให้เป็นแค่ไอเดียที่คิดว่าอยากจะทำแต่จงลงมือทำในรอบสัปดาห์นี้ยังเหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่เหมาะแก่การพูดคุยเหมาะแก่การเดินทางโชคลาภในเรื่องของการงานถามว่ามีไหมมีนะคะ ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามา มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ท่านใดที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ รับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่า ท่านใดที่ รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำงานบริการต่างๆสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่รายรับของท่านจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นสัปดาห์ที่ มีเรื่องให้ท่านชื่นใจในเรื่องของการเงินชาวลัคนาและชาวราศีกุมท่านจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามาถ้าทำงานประจำเพียงอย่างเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยไม่ได้มีอาชีพเสริมหรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากรายรับประจำนะคะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือหากการเงินติดขัดมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะด้านค่าใช้จ่ายของท่านท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง จะได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับคนในครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทอง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนจะเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นบุตรหลาน หรือว่าญาติผู้ใหญ่ และค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวกับงานก็จะมีเพิ่มเข้ามา อาจจะเป็นการซื้ออุปกรณ์การทำงานใหม่ก็ได้นะคะ ซื้ออุปกรณ์การทำงานใหม่ ทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหาย หรือท่านอาจจะซื้ออุปกรณ์บางอย่างเพิ่มเติม สำหรับท่านใดที่ทำงานนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงานจะเพิ่มเข้ามา มาที่ ถามว่า หากการเงินมีติดขัดมีปัญหาแก้ไขได้ไหม แก้ไขได้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าเพิ่งประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา และเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วย เป็นรายจ่ายที่ไม่อยากจ่ายแต่ต้องจำใจจ่าย ฉะนั้น จงมีสติในการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อในรอบสัปดาห์นี้ เพราะว่ามันจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเข้ามาจริงๆนะคะ ซึ่งไม่ใช่รายจ่ายที่ท่านจ่ายเป็นประจำ ข้อดีก็คือว่าบางท่านนะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่มด้วยนะ ท่านใดที่ กำลังติดต่อพูดคุย หรือว่ายื่นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง สัปดาห์นี้จะสำเร็จนะคะ แต่อาจจะเป็นปลายปลายสัปดาห์ อาจจะไม่ใช่ช่วงต้นสัปดาห์ คือพูดได้ง่ายสำเร็จแต่อาจจะช้า แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะอยู่ในภายสัปดาห์นี้แหละ นะ ท่านจะได้รับข่าวเรื่องเงินเงินทองทอง อยากพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับใคร อยากจะขอความช่วยเหลือกับใครได้ อยากจะขอกู้ขอยืมเงินจากสถาบันการเงิน ก็เตรียมเอกสารดูให้ดีๆนะคะ การทำงานอย่ารีบร้อนมากจนเกินไป อย่าใจร้อน ให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้เช็คแล้วเช็คอีก ให้มีความละเอียดรอบคอบในการทำงาน แล้วการทำงานและการหาเงินของท่านจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ข้อเสียก็คือว่าในรอบสัปดาห์นี้ท่านเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป ชอบทำอะไรที่รวดเร็วจนเกินไป ส่งผลให้เกิดความเสียหายจากความมั่นใจในตัวเองเกินไป และ ทำอะไรที่รวดเร็วจนเกินไป ฉะนั้นทำงานให้ช้าลงนะคะ ละเอียดรอบคอบ เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานค่อยส่งเอกสาร นอกนั้นก็ถือว่าไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะคะ ถ้าท่านระมัดระวัง ท่านจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะ ความรักในคนโสด ความรักในคนโสดเป็นสัปดาห์ที่ คนโสดสนิท สัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่แต่กับการทำงานนะคะ ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรัก ท่านใดที่มีคู่ท่านใดที่มีคนคุย ไม่ใช่มีคู่ ท่านใดที่มีคนคุยหรือว่ากำลังจีบๆกันอยู่นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ต่างคนต่างก็ยุ่ง ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน โทรหากันก็น้อย ต่อให้ทำงานที่เดียวกันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันอยู่ดี เป็นสัปดาห์ที่ความรักไม่ค่อยจะหวานนัก พยายามเติมความหวานให้กันบ้างนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่าน จะโฟกัสคือพูดง่ายๆท่านและคู่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมาก เพราะว่าต่างคนต่างก็ยุ่งเรื่องส่วนตัวหรือว่า ยุ่งเรื่องการทำงาน แต่หากติดขัดมีปัญหาคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้นะคะ ขอความช่วยเหลือจากคู่ครองได้นะในรอบสัปดาห์นี้ หรือขอคำปรึกษากับคู่ครองก็ได้ เขาจะช่วยเหลือท่านได้ในบางเรื่อง เป็นสัปดาห์ที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน แต่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหา ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง เอ่ยปาก จะช่วยเหลือกันได้นะคะ ฉะนั้นอาจจะใส่คู่ครองให้สักนิดนึงนะคะ ถามไถ่เขาบ้าง เพราะว่าเขามีปัญหานะ แต่เขาไม่บอกท่าน และที่สำคัญนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะ อย่าพูดตรงมากนะ อะไรที่พูดไปแล้วคู่ครองจะน้อยอกน้อยใจก็ไม่ต้องพูดนะคะ ให้ดูแลเอาใจใส่ถามไถ่เขาบ่อยๆนะ เป็นสัปดาห์ที่ไปได้เรื่อยๆ พูดคุยกันน้อยแต่ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ